สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore15 นะคะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะปีนี้ตั้งเป้าว่าจะให้ถึง 100,000 Subscriber ให้ได้นะคะหลังจากที่ทำคลิปวิดีโอมานานมากนะคะประมาณ5ปีแล้วก็ยังไม่ถึงสักทีก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กด Subscribe ติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะวันนี้มาไม่ได้ให้ซุ้มให้เสียงนะคะวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจที่อยากจะมาไลฟ์พูดคุยกันนะคะ ว่า 5 ข้อนะคะ ทำไมฝรั่งทิ้งเราไปแล้วเขาถึงยังกลับมานะคะวันนี้เราจะมา break down หลังจากที่แหนหลายคนนั้นมาลำพึงลำพันเพ้อกันมากทีเดียวนะคะว่าทำไมคนที่เราคุยไปแล้วนะคะทำไมเขาเทเราไปแล้วทำไมเขายังกลับมานะคะได้ยินกันทุกคนนะคะได้ยินกันนะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งเขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดทก็แอดไลน์ดี pimja41 มาได้ เนื่องจากพิมพ์รีวิวเว็บเดทออนไลน์หาคู่ไปเยอะมากนะคะ พิมพ์รับเขียนโปรไฟล์ด้วยเขียนแค่ครั้งเดียวคุณเอาไปลงได้5ที่10ที่20ที่เลยนะคะเรา สามารถที่จะไปลงได้นะคะเขียนโปรไฟล์ดีนะคะ โอเคนะคะวันนี้อยากจะมา break down 5 ข้อนะคะว่าทำไมผู้ชายฝรั่งทิ้งเราไปแล้วทำไมเขายังกลับมาในตอนที่เราไม่ได้ต้องการเขานะคะในหลายคนก็โอเคที่จะกลับไปคุยนะคะแต่บางคนก็ไม่โอเคนะคะเรามาดูเหตุผลว่าทำไมเขายังกลับมาหาคุณนะคะข้อแรกนะคะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะที่ไม่ชอบการสูญเสีย ในหลายคนนะคะไม่ว่าจะเขาไม่ว่าจะเราบางคนนั้นมี relationship มีความสัมพันธ์กันมาสักพักหนึ่ง แล้วก็คือความสัมพันธ์มันตึงมันไปต่อไม่ได้เลิกลากัน พิมเคยเห็นเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาตอนที่พิมเลิกกับแฟนคนไทย เราคบกันมาประมาณ3ปี 3 ปีแล้วก็คือความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาไปทางไหนนะคะก็คือทะเลาะกันบ่อยมากนะคะด้วยความที่พื้นฐานมันไม่ได้มาจากความรัก มันมาจากคนสองคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องการอยากที่จะมีแฟนแต่ก็คือมันไม่ได้มาจากความรักเพราะวันหนึ่งมาคบกันนะคะมาคบกันแล้ว คือมันมีปัญหากันมากเขาก็ไม่ได้แบบ in love กับเรามากนะคะเขาบอกเลิกเราทุกวันนะคะเราตัดสินใจที่จะวันหนึ่งที่เราทนไม่ได้เราบอกเลิกเขาคือมันจบไปเลยเขาพยายามที่จะกลับมา ในวันที่เราไม่ต้องการเขา เพราะอะไรเพราะเขารู้สึกเสียดายเวลา เขารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเราต้องเลิกกับเขานะคะทำไมเราต้องเลิกกับเขาทั้งๆที่แบบว่าเขาบอกว่าเขาจะพยายามที่จะมาแต่งงานกับเราหรือว่านู่นนี่นั่นนั่นมันเป็นเพราะว่าเหตุผลของคนที่ไม่ต้องการสูญเสีย เขาไม่อยากที่จะเสียเราไป เขาคิดว่าเฮ้ยเขาไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่กับใครแต่ก็คือ จำไว้นะคะหากคุณคิดที่จะเลิกกับใครสักคนหนึ่งนะคะด้วยเหตุผลที่คุณคิดว่าร่างกายและจิตใจของคุณนะ ฮิลแล้วไปได้ move on แล้วอย่าหันกลับ คุณเคยดูเรื่องอะไรนะ ที่ใหม่ดาวิกากับหนุ่มที่เขาคบกันมา10 ปี 10 ปีที่มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย วันหนึ่งที่เลิกกันไปนะคะคุณจะกลับไปหาคนเก่าหรือว่าจะกลับไปหาคนใหม่ พิมพ์บอกนะคะ move on แค่นั้น move on แค่นั้น ดังนั้นนะความสูญเสียความรู้สึกที่สูญเสียนะคะเขาไม่อยากที่จะ move on เขาอยากที่จะกลับมาหาเรา แต่คนเดิมยังไงก็เป็นคนเดิมนะพิมจะบอกนะคะ หากคุณไม่ happy ตั้งแต่เริ่มต้นนะ มันไม่มีทางที่จะเปลี่ยนคนได้นะจำไว้นะคะ red flag ครั้งแรกที่คุณเห็นในตอนนี้กับอีก 5 ปีมันก็ยังจะเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือจะบอกเพื่อนๆไว้เพราะแน่หลายคนนะคิดว่าเราเปลี่ยนเขาได้ คุณเปลี่ยนใครไม่ได้นะ โดยเฉพาะนิสัยลึกๆของคุณนะคะ อันนี้จะยากมากนะคะ ข้อที่2นะคะก็คือเวลาที่เลิกกัน มันไม่เคลียร์กับปัญหาก็คือเหมือนกับ คุณเคยได้ยินไหมเหมือนกับอยู่ดีๆแล้วก็หายไป อยู่ดีๆเราก็ตัดสินใจที่จะหายไป หรืออยู่ดีๆ ผู้ชายก็ตัดสินใจที่จะหายไป เรารู้สึกว่ามันไม่เคลียร์ว่าเลิกกันเพราะอะไร ว่าทำไมเขาถึงเทเรากลางอากาศ อย่างนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยคุยกันมา 5-6 เดือน อยู่ดีผู้ชายก็หายไปเลยนะเขาไม่ตอบกลับมาเลยนะคะ เราก็พยายามที่จะหาเหตุผลหาอะไร แต่ผู้ชายก็ไม่ติดต่อกลับมา วันหนึ่งที่เรา move on ได้ผู้ชายกลับมา เหมือนกับเขาต้องการที่จะมาเคลียร์ความสัมพันธ์บางคนนะคิดแต่ว่าเฮ้ยเราอาจจะเป็น ของตาย พิมพ์ใช้คำนี้นะคะของตายที่แบบว่าเขาจะกลับมาตอนไหนก็ได้ อย่าทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าคุณเป็นของตายนะ ไม่ว่าจะฝรั่งหรือว่าคนไทย ไม่ว่าจะฝรั่งหรือคนไทยหากคุณทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าคุณเป็นของตายนะเขาจะทำเหมือนเขาไม่สนใจคุณ ดังนั้นคุณต้องทำให้เขาเห็นว่าคุณนั้นมีปีกกล้าขาแข็ง ต่อให้เราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ เราไม่ได้ need เขานะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา แสดงความว่าเราไม่ได้ need ผู้ชายมาก ไม่ต้องการเขาคือเรามีชีวิตของเรา เรามีหน้าที่การงาน เรามีเงิน เรามีชีวิตของเรา เราไม่จำเป็นที่ต้อง need ผู้ชาย ดังนั้นนะเมื่อคบกันมาแล้วความสัมพันธ์มันเป็นแบบนั้นแล้วผู้ชายเลิกไป เขากลับมาเขาต้องการที่จะเคลียร์พวกนี้ แต่หากเราทำให้เขาเห็นว่าคุณ strong ผู้ชายอย่ากลับ นะคะอย่ากลับทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะ ว่าคุณนั้นจะไปต่อกับคนเก่า หรือว่าคุณจะ move on หาคนใหม่ เพราะอย่างมีล่าสุดที่พิมพ์ได้มีโอกาสคุยกับพี่คนหนึ่งนะแกบอกว่า แกคุยคบกับผู้ชายตั้งแต่อายุ 36 36 ตอนนี้แก 43 6 7 8 9 10 11 12 13 7 ปี 7 ปีผู้ชายไม่เคยคิดที่จะตัดสินใจที่จะแต่งงาน ไม่เคยคิดที่จะตัดสินใจอะไร นะคะ ระยะเวลาการคบการคุยพอมันนานมากๆนะพิมพ์บอกนะคะว่าคบกันรอวันเลิกลา เพื่อนสนิทของพิมพ์ก็เหมือนกันนะคะคบมาตั้ง7 ปี อยู่ดีๆผู้ชายก็เทไปแต่งงานคนใหม่เฉยนะคะ ดังนั้นหากคนเก่ากลับมาหาคุณนะ ฟังให้ดีนะคะคนเก่ากลับมาหาคุณนะ คุณต้องดูนะว่าคุณจะ คบกับคนเดิมหรือว่าคุณจะ move on หาคนใหม่นะคะ ข้อที่3นะคะรู้สึกเสียดายรู้สึกอิจฉา คุณจะเห็นนะคะบางคน บางคนบอกว่าพี่เลิกกับเขาแล้วพี่บล็อกพี่เลิกกับเขาพี่ไม่คุยกับเขาแต่ผู้ชายก็ยังเข้ามาเช็ค Facebook ของพี่เข้ามาเช็คใน Instagram ของพี่นะว่าพี่เป็นยังไงนู่นนี่นะเพราะรู้สึกเสียดายรู้สึกอิจฉาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณมีชีวิตที่ดี บางคนบอกว่าเฮ้ยเราเลิกกันไปแล้วทำให้ผู้ชายรู้สึกเสียดายอะไรต่างๆคือพิมพ์บอกตรงๆนะคะว่าคุณไม่จำเป็นที่ต้องทำหรอกนะคะคือมันคือชีวิตของเรา พิมพ์เลิกกับแฟนคนไทยพิมพ์ไม่เคยทำให้เขารู้สึกเสียดายเรานะคะแต่ให้เขารู้ว่าเรามีชีวิตที่ดีของเราเรา happy กับชีวิตของเรา ดังนั้นนะคะเมื่อไหร่ที่ผู้ชายรู้สึกเสียดายรู้สึกอิจฉานะคะคุณมีชีวิตที่ดีคุณเจอคนที่ดีเจอคนใหม่ ผู้ชายอยากจะกลับมา แต่ตอนนั้นคุณจะ อยากไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้กับคนเดิมแต่สำหรับพิมพ์นะพิมพ์บอกนะคะว่าคนเดิมยังไงก็เป็นคนเดิม ไม่ว่าคุณจะคบใหม่ หรือว่ายังไงนะคะจะกลับมา return กันหรือว่าจะไปต่อ สำหรับพิมพ์นะพิมพ์บอกนะคะว่าหากการตัดสินใจเลิกลาหรือจบนะคะหากเราตัดสินใจดีแล้วอย่ากลับอย่าหันหลังกลับเราต้องเดินหน้าอย่างเดียวนะคะเดินหน้าอย่างเดียวไม่อย่างนั้นนะ มันจะผู้ชายจะรู้สึกว่าเฮ้ย เรากลับมาได้เว้ยนะคะแล้วมันก็เลิกเราไปครั้งที่สองมันก็จะกลับมาอีก คราวนี้นะคะมันไม่ work นะคะมันไม่ work ข้อที่4นะคะก็คือ รู้สึกแข่งขันกัน คุณรู้สึกนะคะว่าเวลาที่มันมีการแข่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคุณเดทคนใหม่ คุณเดทคนใหม่อย่างแน่หลายคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ย เรายังไม่ move on เรายังรักเขาอะไรต่างๆคุณจำไว้นะว่าเวลาที่เราเลิกลากับใครเราเสียใจเราร้องห่มร้องไห้อย่าเป็นตายผู้ชายไม่ได้มารับรู้กับคุณนะ เราจำเป็นที่ต้องมีชีวิตใหม่เมื่อเรามีชีวิตใหม่นะคะเราเจอคนใหม่อ่ะ ไอ้คนเก่ามันก็เริ่มอยากที่จะอยากจะมาแข่งอยากจะกลับมาเพื่อมาช่วงชิงคุณนะคะมีคู่แข่ง เหมือนว่าเราเดทคนใหม่แล้วผู้คนเก่าก็จะกลับมานะคะเหมือนจะ แสดงให้คุณดูว่าเฮ้ยระหว่างคนใหม่กับคนเก่านะคะ คนไหนคุณจะเลือกนะคะมันมีคู่แข่งมันเหมือนกับบางคนผู้ชายบางคนมัน ชอบการแข่งขัน นะคะชอบการช่วงชิงรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ ตื่นเต้นเร้าใจน่าประทับใจเพราะว่ามันมีคู่แข่งอีก ดังนั้นนะพิมจะบอกนะคะว่าเลือกเอา จะคนเก่าหรือว่าจะคนใหม่ หากคนใหม่มีภาษีดีไปกับคนใหม่โลดนะคะ คนเก่าคนเก่าคนเดิมยังไงก็เป็นคนเดิมนะ มันเปลี่ยนใครไม่ได้นะคะมันเปลี่ยนใครไม่ได้นะคะข้อสุดท้ายนะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ผู้ชาย ทิ้งเราไปแล้ว เราเหมือนเรา keep space ช่องว่างเราไม่ต้องการเขานะคะเหมือนกับ คุณเคยคบกับใครสักคนที่แบบว่าเฮ้ยเราใช้ชีวิตกับเขาตลอดเหมือนมันเคยมีคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่าผู้ชายไปรับไปที่รับที่บ้านไปส่งที่ทำงานเลิกงานมารับไป รับที่ทำงานมาส่งก็คือเหมือนกับเรา need ผู้ชายมากก็คือเหมือนกับชีวิตเรา rely on เขานะคะขึ้นอยู่กับเขาอะไรต่างๆพอวันหนึ่งที่เลิกลากันไปเหมือนกับ เรามีพื้นที่ของเราเราทำของเราเองได้ ผู้ชายจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ย เขาเริ่มหายใจหายคอได้ถูก เริ่มหายใจหายคอได้แล้วนะคะว่าเฮ้ยเราไม่ต้องการเขาตลอดเขาอยากที่จะต้องอยากได้ผู้หญิงที่บางครั้งนะคะรับผิดชอบตัวเองได้ นะคะผู้หญิงที่ไม่ต้องการไม่นิดเขาตลอด นะคะไม่ต้องการเขานะคะก็คือเหมือนเราใช้ชีวิตของเราได้ บางคนนะมีชีวิตแบบนั้นนะเวลาแฟนไปรับไปส่งคือใช้ชีวิตกับแฟนตลอดอะไรต่างๆวันหนึ่งที่ผู้ชายหายไปนะใช้ชีวิตตัวเองไม่ได้ แบบนี้ผู้ชายมันจะไม่รู้สึกเสียดายมันจะรู้สึกดีที่มันเลิกลาไปนะอันนี้พิมพ์บอกเพื่อนๆไว้นะคะว่าเราจะต้องรู้จักที่จะใช้ชีวิตของเราอย่างที่เคยพูดนะคะว่าเวลาที่เราคบหาแฟนฝรั่งหรือว่ามีชีวิตคู่หรือว่าอะไรต่างๆเราจำเป็นที่ต้องมีงานมีเงินของเราเพราะอะไรเพราะรู้สึกผู้ชายจะรู้สึกว่าเราไม่ต้องการเราไม่นีดเขาตลอดต่อให้เราไม่มีเขาเราก็ยังอยู่ได้นี่คือเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ไม่ว่าจะฝรั่งหรือว่าคนไทย เขารู้สึกเกรงใจเรานะคะอันนี้คือ สี่ข้อหลักๆเลยนะคะจำไว้นะคะว่าคนเก่าก็คือคนเก่า นะมันเปลี่ยนไม่ได้นะมันเปลี่ยนไม่ได้ นะคะมันเปลี่ยนไม่ได้เลย หากเราจะไปกลับไปคบกับคนเก่าหรือว่าเราจะ move on หาคนใหม่ สำหรับพิมพ์นะไม่รู้สิหากการตัดสินใจเลิกลานะคะมันต้องเป็นเมื่อเราตัดสินใจดีแล้วเราจะไม่รู้สึกเสียดายกับสิ่งที่เราทำนะคะแล้วเราก็คือ move on แค่นั้นพิมพ์จำได้ว่าตอนพิมพ์เลิกแฟนคนไทยนะเขากลับมานะ เขากลับมาบอกว่าเขานั้นอยากจะแต่งงาน นะคะคบกันมา3ปีนะคะก็คุยกันมาตลอดละแต่ก็คือทะเลาะกันตลอดทะเลาะกันตลอดนะคะ ก็คือ เหมือนมันมีปัญหากันตลอดพอวันหนึ่งที่เราเลิกลาเขากลับมาบอกว่าก็อยากแต่งงานกับเราแต่ว่าเราไม่แต่ง เราบอกว่าคนเก่าก็คือคนเก่านะคะเราจะไม่คบกับคนเก่าเราจะ move on หาคนใหม่นะคะ มันก็คือสิ่งที่เราเลือกโอเคนะคะก็คือ มาทักทายกันนะคะหนูน้อยนอนนะคะหนูน้อยนอนค่ะคุณแคทเกมนะคะคุณธานิกาคุณมาติกานะคะค่ะคุณสุพรรณสารค่ะคุณระยานะคะ คุณสายใจนะคะคุณหนิงนะคะคุณวิไลวันนะคะคุณทิติการนะคะ จ้าคุณดีๆนะคะคุณพัฒนัชชานะคะ คำถามหลังไมค์นะ คุณลุงสุรีมาถามว่าอสังหาริมทรัพย์เชื่อใจได้ไหมโปรไฟล์ดีมากเป็นคนเกาหลี อาชีพนะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่การันตีคนนะอาชีพประเทศหรือว่าอะไรต่างๆหลักๆมันคือตัวคนที่เราจำเป็นที่ต้องดูนะ การแต่งงานข้ามวัฒนธรรมไม่ว่าจะชาติไหนนะคะมันต้องใช้เวลาดูเมื่อวานหรือวันก่อนนะ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเขาคุยกับฝรั่งนี่แหละ เขาเข้ามาถามในห้องโยกย้ายประเทศนะคะย้ายประเทศกันเถอะพวกนี้นะคะว่าฝรั่งเขาจะขอหน้าพาสปอร์ต เพื่อที่จะเอาไปทำวีซ่าให้พิมพ์บอกนะคะว่าอย่าหาทำบางคนนะคะผู้ชายพูดแค่นั้นนะคะก็หูตาเหลือกนะพาสปอร์ตนั้นมีอะไรมันหนึ่งละมีเลขพาสปอร์ต สองนะมีข้อมูลของคุณวันเดือนปีเกิดมีอะไรต่างๆซึ่งในหลายๆอย่างมันลิงก์กับข้อมูลส่วนตัวของคุณในเรื่องของธนาคารที่อยู่หรือว่าอะไรต่างๆนะต้องระมัดระวังการให้ข้อมูลกับคนแปลกหน้าและผู้หญิงคนนี้นะก็แชทกับฝรั่งทางออนไลน์ล่ะ พอพิมพ์ไปตอบนะ รู้สึกว่าเขาจะไม่ประทับใจนะคะเขาจะไม่ชอบนะคะเขาก็ ignore นะคะ พิมพ์บอกว่านั่นน่ะนะคะก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่เลือกแต่พิมพ์บอกว่าอย่าไปแจกข้อมูลส่วนตัวให้กับใครที่คุณไม่รู้จัก มันไม่ใช่เรื่องนะคะจ้าพี่พุทธนะคะขายของดีไหมขายของพอได้นะคะแต่มันร้อนนะคะก็เลยกลับมาไวเพราะว่า หนูน้อยเขาไม่กินนมขวดเขาจะกินแต่นมแม่ก็เลยต้องกลับมาเร็วนะคะต้องกลับมาเร็ว มีคนมาถามนะว่าอายุ30 4อายุ40 45 50นี่ยังถือว่าแก่เกินไปกับการเดินสายฝอไม่แก่ ไม่แก่นะพี่มีโอกาสช่วยพี่คนหนึ่งนะคะแกแต่งงานไปอยู่ฝรั่งเศสแล้วมั้งนะคะแกเริ่มตอน50นะ ตอนนี้เขาก็มีฝอบินมาเยี่ยมถึงบ้านนะคะฝอออสเตรเลียกับฝรั่งเศสสุดท้ายแกก็เลือกคนฝรั่งเศสนะคะ คุณนัทธิชาบอกว่าอันนี้น่าสนใจจริงค่ะคนไทยปล่อยไก่กันเยอะเรื่องไม่ขอบคุณวันวันหนึ่งฝรั่งขอบคุณกันไม่รู้กี่รอบต้องพูดให้ชินใช้ให้เป็น ใช่ ที่พิมพ์พูดไปเมื่อวานเนี่ย คือมันเป็นประเด็นเลยนะคะการที่เราที่จะรู้จักขอบคุณคนนะคะคนไทยไม่ค่อยนิยมพูดกันบางคนนะไม่นิยมแม้แต่เด็กนักเรียนพี่มีเพื่อนที่เป็นอาจารย์นะก็บอกว่าเด็กนักเรียนมันก็ไม่ขอบคุณนะคะเหมือนกับเป็นเรื่อง แปลกๆเรื่องอะไรของเขานะแต่พิมพ์บอกนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่เราสมควรที่จะทำนะคะสมควรที่จะทำ นะคะ ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะคะน้องเดือนกว่าๆนะคะใกล้8เดือนแล้วนะคะ อีก2อาทิตย์ได้8เดือนนะคะ ใครมีคำถามขึ้นพิมพ์หาคำถามหลังไมค์ พิมพ์โพสต์ ผักของพิมพ์นะที่ปลูกพิมพ์ว่าจะอัดคลิปมันร้อนมากนะคะพิมพ์ออกไปข้างนอกไม่ได้นะคะ มันโอ๊ะนะ เขาตื่นแล้ว <laughs> พูดปุ๊บตื่นปั๊บเลยนะคะ ไวมากนะคะเหมือนเขาได้ sixth sense นะคะ sixth sense รับรู้นะคะว่าแม่ กำลังไลฟ์สดอยู่นะ sixth sense ตื่นให้เขาเล่นในคลิปเขานะเล่นในเตียงเด็กนะคะ นะคะ ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะขึ้นมาได้นะคะ พี่หมอนะคะว่าเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะคะพี่ไม่แนะนำให้สมัคร Facebook นะเหมือนลิงก์โปรไฟล์ Facebook อะไรต่างๆพี่ไม่แนะนำนะพี่ไม่แนะนำเลยให้คุณสมัครอีเมลสร้างอีเมลขึ้นมาใหม่ก็กรุณาตั้งอีเมลที่มันยากๆหน่อยนะคะอย่าตั้งอีเมลตามวันเดือนปีเกิดตั้งอีเมลง่ายๆอะไรต่างๆนี่คือไม่ work เหมือนกันนะไม่ work เหมือนกันนะคะ จ้าพี่เมย์นะคะ เราจำเป็นที่ต้องตั้งอะไรที่มันยากๆนะคะตั้งอะไรที่มันยากๆหน่อยนะคะ พี่บอกนะว่า ฝรั่งนะเขาก็จะชอบเหมือนกับคนไทยเขาชอบลูกสะใภ้ขยันอะไรต่างๆนะหากเราขยันทำมาหากินขยันทำนู่นทำนี่เขาก็ประทับใจเรานะคะพี่ไม่แน่ใจนะว่าเท่าไหร่นะคะแต่ฟาเรนไฮต์ประมาณ 93 94 นะคะ ตื่นละเล่นคุกคิกคุกคิกอยู่นั่นนะคะ โอเคนะคะเพื่อนวันนี้ก็มาเจอกันแค่นี้นะคะก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะพิมพ์มาตอบให้กับทุกคนนะคะก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนขอบคุณค่ะ